จังหวัดเชียงใหม่ เปิดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวอากาศดีที่อมก๋อยครั้งที่ 11 ชวนสัมผัส วิถีชาติพันธุ์และอากาศหนาว ช่วงปลายฤดูกาล เมื่อเย็นวันที่ 15 มกราคม 2569 นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวอากาศดีที่อมก๋อยครั้งที่ 11 ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดขึ้นโดยอำเภออมก๋อย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เทศบาลตำบลอมก๋อย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่รวมถึงส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ในอำเภออมก๋อยระหว่างวันที่ 12-15 มกราคม 2569 เพื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภออมก๋อย เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงฤดูหนาวสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จากการท่องเที่ยวและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจในศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติพันธุ์ต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ ที่ดิน และสิ่งแวดล้อมอย่างรู้คุณค่าโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย เช่น การออกร้านจัดนิทรรศการ จากหน่วยงานในพื้นที่ การจำลองบ้านและวิถีชีวิตของสี่ชาติพันธุ์ การประกวดนางงามอำเภออมก๋อย การประกวดมิสควีนอมก๋อย การประกวดรำวงย้อนประยุกต์ การแข่งขันทำอาหารสี่ชาติพันธุ์ ซุ้มขันโตก กาดมั่วครัวฮอม การจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด และการแข่งขันชกมวยไทย ตลอดจนการแสดงดนตรีจากนักร้องชื่อดัง สร้างสีสันและความประทับใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง
นะคะสำหรับพิธีเปิดงานอากาศดีที่อมก๋อยครั้ง
ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ
ยิ่งใหญ่มากนะคะ ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โหอลังการอลังการอลัง
ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆในครั้งนี้
เราต้องกินอันนี้ก่อนนะ อมก๋อยวิทยาคมโอ้โห
มันของแท้ อันนี้ ข้าวกล้องเขาควาย
ยังขึ้นได้อยู่กับหมอ
มีวิถีของชนเผ่าถิ่นลำเนาช้างไถนาน้องนำพาเศรษฐกิจพอเพียง
ติดตามเรื่องของอากาศดีที่อมก๋อยครั้งที่ 11นะครับคุณเมย์ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธของชุมชนบ้าน น้องๆนะครับชื่นชมนะครับบุคลากรของชุมชนบ้านอมก๋อยและน้องๆนักในเรื่องของงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและอากาศดีที่อมก๋อยครั้งที่ 11 ครับ เพื่อที่จะเชิญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยนะเจ้า
นะครับผู้จัดการ อากาศดีที่อมก๋อยครั้งที่ 11 นะครับเราก็จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดอย่าง
ยาคมนะเจ้าก็ถือว่าเป็นอนาคต คลื่นลูกใหม่ของอำเภออมก๋อยของเฮานะเจ้า
ขอเสียง
ต้องบอกก่อนเจ้าว่า ครูเมย์ก็เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนอมก๋อยวิท
โอ้โหเพิ่งจะได้รับกันนะครับยกฐานะน้องเมย์ครับจากอบต.แม่ตื่นนะครับขึ้นมาเป็นเทศบาลตำบลหน้าที่นะครับในส่วนของพิธีกรในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้า ซึ่งแผงสักครู่หนึ่งนะเจ้าก็จะเป็นการแสดง14 และก็15 ในวันนี้นะเจ้า วันนี้เมื่อเจ้าเรามีกิจกรรมอย่างเจ้าคุณหมอ
แต่เจ้ามีอมก๋อยวิทยาคมครับ
แล้วก็จะมีเวทีเสวนาหัวข้อเรื่องกาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแต่มีกิจกรรมเพื่อความรู้นะเจ้าสำหรับฟันไฟในอำเภออมก๋อยนะเจ้า
ครับนอกจากนั้น
การตรวจวิเคราะห์สารเคมีตกค้างในเลือดของเกษตรกรและก็ประชาชนทั่วไปโดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภออย่างที่บอกเบื้องต้นนะเจ้าอำเภออมก๋อยเนี่ยเรามีทั้งหมด4ชนเผ่านะเจ้าประกอบไปด้วยชนเผ่ากะเหรี่ยงชนเผ่าม้งชนเผ่ามูเซอร์และก็
300 ท่านนะครับเดี๋ยวเราจะหันหน้าเข้าไปทางทิศตะวันตกนะครับเพื่อต้อนรับท่านประธานในพิธี เอาละครับรับชมการแสดงจากกลุ่มแม่บ้านและสตรีในพื้นที่อำเภออมก๋อย การแสดง
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ รายงาน